ครับ ผมชื่ออานนท์ชูวงศ์ครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผม
ค่ะ ชื่อทิติมาสงวนเผ่านะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ มาจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ของผมสุพรรณบุรีครับ
วันนี้ก็คุณหมอนัดมาตรวจสุขภาพครรภ์ปกติอะค่ะ ประจำเดือนนะคะ
แต่งงานมาหนึ่งปี ปล่อยธรรมชาติน้องยังไม่มาก็เลยปรึกษากับภรรยาว่าอยากจะหาที่ที่ช่วยให้สองคนได้มีน้องครับผม
ค่ะ ด้วย ด้วยตัวเองอายุเยอะแล้วด้วยอะค่ะ ก็เลยมีความกังวลใจในเรื่องการมีบุตรอะค่ะ คืออยากมีบุตรมากค่ะ แต่ว่าเราอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพี่ที่ทำงานนะคะ
ครับ
เขาแนะนำว่าให้ลองมาที่ ที่สุพรรณบุรีอะค่ะ ที่ PWSCLINIC ค่ะ แล้วก็ได้ดูรีวิวจาก เอ่อ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ จากเคสที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นใน PWSCLINIC อะค่ะ เลยลองติดต่อเข้ามา
ครับ
ครั้งแรกที่เข้ามานะคะ ก็มาตรวจสุขภาพก่อนอันดับแรกค่ะ ตรวจของทั้งสองคนเลยอะค่ะ
ครับ
เอ่อ ตัวเองเนี่ยคือก็ค่อนข้างปกติอะค่ะ แต่ว่าด้วยอายุเยอะอะค่ะ ไข่ก็จะมีจำนวนน้อย แล้วมีปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือเจอเนื้องอกที่มดลูกอะค่ะ แต่อยู่ด้านนอก ด้าน ด้านนอกของมดลูกนะคะ จำนวนสองก้อน
ของผมนี่จะเชื้อค่อนข้างน้อย แล้วก็ไว่ไม่แข็งแรงครับ ครับ ก็เลยปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็เลยแนะนำสองทางว่าจะทำ iui หรือว่าทำ
อีกซี่
อิกซี่ ครับก็เลยตัดสินใจกับแฟนว่าจะทำ
อ่า
iui ครับ
ลองทำ iui ก่อน
หมอก็ให้ยา ให้ยาไปทานครับ
บำรุงทั้งสองทั้งสองคนเลยค่ะแล้วก็มียาฉีดกระตุ้นไข่
ให้ยาไป ครับ
ทำครั้งแรกอะก็ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วรู้สึกแบบเศร้านิดนึงนะ
<chuckles> ครับ
เศร้านิดนึงแต่
ก็เลยคุณหมอก็เลยแนะนำว่าลองสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
อ่าให้กำลังใจ แล้วก็
<chuckles> ให้กำลังใจ
<laughs> แล้วก็ลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในครั้งที่สองค่ะ
ครับ
ดูแลค่อนข้างดีมากเลยค่ะด้วย
ครับ
ด้วยตัวเอง เอ่อ มีปัญหาเรื่องเนื้องอกด้วย ตอนแรกก็คือตรวจแล้วคือเป็นเนื้องอกธรรมดาไม่ได้อะไรมาก ก็คือบอกว่าเดี๋ยวรอทีเดียวตอนผ่าคลอดก็คือสามารถออกได้เลย แต่ว่าช่วงที่เราทานยากระตุ้นยาบำรุงต่างๆเงี้ยค่ะ ทำให้ก้อนเนื้อเขาขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำให้มีสภาวะเหมือนแบบจะคลอดก่อนกำหนดเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ได้ฉีดยากันแท้งให้ แล้วก็คอยดูแลค่ะ เนื่องจากทำงานสถานที่ทำงานอยู่จังหวัดอุทัยธานีค่อนข้างจะไกลกว่าจะมาที่นี่ได้บางครั้งยาหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถติดต่อสอบถามทางช่องไลน์ทางคลินิกก็ส่งยาส่งอะไรไปให้เราถึงที่เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางมาที่นี่เองค่ะ น้อง ยี่สิบสอง วีคกับ หก เดย์แล้วค่ะ ได้ลูกสาวค่ะ
ลูกสาว
เชื่อมั่นในตัวคุณหมอ แต่ละท่านนะคะ
ครับ
ก็ให้ความเป็นกันเองแล้วก็ใส่ใจแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีอะค่ะ
ก็แนะนำนะครับสำหรับผู้ชมที่ได้ดูวิดีโอนี้นะครับ ลองลองเปิดใจดูครับ ลองมา PWS Clinic นะครับ อันนี้ การันตีเลยครับ คุณหมอก็ดูแลดี แล้วก็ให้แนะนำอะไรหลาย ๆ อย่าง ให้ก็จนสามารถ ทำให้ตั้งครรภ์ในครั้งที่สองได้ก็ แนะนำครับให้ลองมา PWS Clinic ดูครับผม
ดูคลิปดูสาระดีๆจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับ PWS Clinic ของเรานะคะ เพื่อที่ทีมงานของเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ที่มีสาระแก่ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ